พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย พระทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สู่พระสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย
ชาติของเรา
ปวงพระสกนิกร
เป็นไทยอยู่ได้
ถวายพระพร
จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
ก็คืออันนี้ ก็คือต้องเอามาต้ม แล้วเตามันจะต้องเดือดอย่างนี้ตลอด
ไปสอนที่บ้านด้วย แล้วก็มาสอนที่โรงเรียนด้วย กว่าจะได้เป็นช่าง
ลูกๆลองอธิบายที่
เค้ก
อันนี้ เส้นฝ้ายแล้วเราจะ และนี่เรามัด
จากปากชาวบ้านและแม่บังออนค่ะ
คุณแม่เป็น
ค่ะนี่ค่ะแม่บังออนเป็นคนสอนค่ะ
คน สอน คุณแม่เป็นคนสอน
เด็กๆต้องมาร้านหมดเลยค่ะ
นี่หลานสาว
ดิฉันนางอรทัยพงษ์วงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ขอนำเรียนรายงานกำหนดการอบรมโครงการขยายผล โรงเรียนอารยเกษตร ค่ายอารยชนคนดี ตามวิถีอารยเกษตร
ด้านพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในวันนี้และดิฉันขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในโครงการในวันนี้ และขอให้โครงการประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือให้ความสนใจให้การสนับสนุน ในโครงการนี้เป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จ
สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระ
รีบเดินทางมาแต่วันนี้จะขอแนะนำ โครงการอารยเกษตรสั้นๆลูก เอาให้เข้าใจนะครับ มีใครตอบคำถามนี้ได้ไหม น้องมังกร เห็นอะไรไหมลูก เราเกิดมาเพื่ออะไร สอง เอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีความสามัคคีเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องรวมทีมให้ได้ นะครับผอ.ครูนักเรียน คณะกรรมการและชุมชน ห้าส่วนนี้เริ่มมาให้ได้ก่อนนะครับ ต้องมีความศรัทธาประเด็นแรก ประเด็นที่สอง เรื่องแผนการสอนที่ผมพยายามชี้แจงเมื่อสักครู่นี้ครับ อย่าเพิ่งเป็นทั้งโรงเรียน
แล้วก็สมเด็จ ครับครูก็เป็นเด็กบ้านนอกนะครับเรียนก็เรียน โรงเรียน ในหมู่บ้าน นะครับ เรียนใน โรงเรียนประจำตำบล ครับ แต่เวลาสอบ คุณครูมาฟัง ในช่วงที่
เล็กๆไม่ใช่ต้องการว่าพื้นที่โรงเรียนเราไม่ว่างนะคะพื้นที่ไม่ว่างก็ทำได้ นะคะ เราไม่ได้ทำเกษตรแล้วบอกว่าครูจะมาพูดให้เราฟัง นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ไม่ได้เข้าไป102โรงเรียนนะคะ
ยกตัวอย่าง ถ้าเราจะเรียนว่ายน้ำวันนี้จะสอนว่ายน้ำครับ วิธีการว่ายน้ำคือยังไงอันดับแรกหนึ่ง โดดลงน้ำสองอะไรนะ มีวิธีการไหนว่ายน้ำยังไงสอนหน่อยเร็วช่วยสอนหน่อย บอกไอเดียหน่อย ยกมือขึ้นยกมือซ้าย
ไม่ต้องมาตามคุณครูตาอีกแล้วนะคะ
ยังไง
เพราะว่า เขาสามารถพึ่งตนเองได้ ถ้าเขายังตามครูตาอยู่ก็แสดงว่าเขายังพึ่งตนเองไม่ได้นะคะ คือการพึ่งตนเองนี่การช่วยเหลือดูแลตัวเองได้
เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ นะครับบ้านเฮานี่ ฝนน้ำมันก็ดีดินกับมันปรับปรุงได้เห็นอิสราเอลบ่ บางคนผู้ใหญ่แล้วเด็กนักเรียนผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะท่องโลกทางอินเทอร์เน็ตเนาะอิสราเอล ลูกหลานของ คุณลูกเองเนี่ย
ปลูกป่ามีห้าระดับจำให้ได้สามระดับไปปลูกป่าหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่ไม่มีห้าไม่มีหัวจึ๊กขอบแถวคือเขตคือครับขอบแถวคือเขตคือครับหัว
ขุดจะจ้าเมียขุดจึ๊กหัวขุดจะจ้าเมียขุดจึ๊ก จึ๊ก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 
หากวันนี้เธอยังมีฝัน ว
นพรุ่งนี้จะมีทางไป ฉันเชื่อในความเป็นเธอ เธอมีฝันสวยงามยิ่งใหญ่ ขอเธอจงก้าวไป ก้าวเดินไปตามฝันเธอเอง กล้าไหมถามใจเธอเอง
น้ำหมักรสเปรี้ยวนะคะมีส่วนผสุมคือผลไม้รสเปรี้ยว
สุข ท กข์ก็ตัวเธอเอง
3 กิโล มีมะเฟืองสับปะรด
ชีวิตนี้เป็นของเธอเอง
และผลไม้รสเปรี้ยวชนิดอื่นๆ
ก้าวเดินไปตามฝันเธอเอ
2 น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม 3
ง
ด้วยแรงศรัทธาศาสตร์พระราชาพ่อหลวงของไทย พ่อทรงห่วงใย ลูกหลานไทยในถิ่นสยาม ทรงพระราชทานโครงการอารยะเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกน้องนาแห่งน้ำใจและความหวัง เสริมสร้างพลังส่งเสริมด้านการศึกษา มุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยความรักด้วยแรงศรัทธา ร่วมกันพัฒนาพาสืบสานปณิธานความดี อารยเกษตรคือเขตแห่งความเจริญ เราพร้อมก้าวเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ อารยชนคนดีตามวิธีสมพรรัฐฝึกหัดทำภูมิใจน้อมนำทุกการเรียนรู้สู่การฝึกตน วิชาการวิชาชีพวิชาชีวิตลิขิตได้ เรียนรู้กันไป พึ่งตนได้ด้วยใจไม่ท้อ สืบสานภูมิปัญญาพัฒนาถิ่นฐานบ้านต น สร้างอารยชน คนดีศรีสมพรรัตน์ อารยเกษตรคือเขตแห่งความเจริญ เราพร้อมก้าวเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ อารยชนคนดีตามวิธีสมพรรัตน์ฝึกหัดทำภูมิใจน้อมนำทุกการเรียนรู้สู่การฝึกตน วิชาการวิชาชีพวิชาชีวิตลิขิตได้ เรียนรู้กันไป พึ่งตนได้ด้วยใจไม่ท้อ สืบสานภูมิปัญญาพัฒนาถิ่นฐานบ้านตน สร้างอารยชน คนดีศรีสมพรรัตน์ อารยเกษตรพึ่งตนเดินตามรอยพ่อสานต่อปณิธาน ร่วมสร้างอารยชนคนดี ตามวิถี สมพรรัตน์ อารยเกษตรคือเขตแห่งความเจริญ เราพร้อมก้าวเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ อารยชนคนดีตามวิธีสมพรรัตน์ฝึกหัดทำภูมิใจน้อมนำทุกการเรียนรู้สู่การฝึกตน วิชาการวิชาชีพวิชาชีวิตลิขิตได้ เรียนรู้กันไป พึ่งตนได้ด้วยใจไม่ท้อ